สวัสดีทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรวีการินชื่อเล่นชื่อป่านค่ะ เป็น S.U.N Reporter ประจำโรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราชจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ศึกษาอยู่มัธยมปีที่ 4 แล้วค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ใกล้จะถึงกีฬาสีของโรงเรียนหนูแล้ว ช่วงพักเที่ยงก็จะมีการซ้อมลีด ซ้อมสแตน ซ้อมกีฬา และที่สำคัญหนูเป็นลีดด้วยนะ อยากรู้ไหมคะว่าลีดสีหนูซ้อมกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ลีดพร้อมพร้อมลีดพร้อมพร้อมร่วมกายร่วมใจนะคะร่วมกายร่วมใจนับ1 2 3รวมกายรวมใจ เพื่อเป็นจมะของเรา แค่นำเอาไว้ให้งามเพื่อเป็นจมะเพื่อเป็นจมะของเรา อย่าให้ใครลบหลู่ดูเราพวกเราต้องทำความดีเพื่อเกียรติที่ดีแก่เป็น เราลูกเป็น เถิดเป็นพวกเราให้เกียรติ
มาค่ะ เรามาถามรุ่นพี่อาวุโสของเราดีกว่าบรรยากาศการซ้อมเป็นยังไงบ้างคะทุกวันนี้
ก็ซ้อมหนักมากค่ะ แต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ลดก็ยังเพิ่มกันอยู่โดยเฉพาะ <laughs> ก็เล่นบ้างกินบ้างอะไรแบบนี้ ก็ซ้อมควบคู่กันไปค่ะ มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ย
มั่นใจแค่ไหนคะว่าสีเราจะชนะ
ก็ ไม่อยากพูด <laughs> ว่ามั่นใจแค่ไหน แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุด
เป็นกำลังใจให้สีเราด้วยนะคะ
รวมกายรวมใจ
อาวุธลับของพวกเราคือพร้อมเพรียงและพลังเสียงระดับ 18 เดซิเบลค่ะ
ซอยเป็นกำลังใจให้สีเฮาแน่เด้อค่ะ เพราะว่าสีเฮาก็ซ้อมหนักแฮงแล้วก็ซ้อมเช้าซ้อมเที่ยงซ้อมบ่ายซ้อมเย็นเลย แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้เฮาแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะกับลีดสีเหลืองของเรา วันจริงจะเป็นไงจะสวยเลยค่ะจะ strong แค่ไหนรอติดตามชมได้เลยนะคะ แต่หนูมั่นใจว่าชนะแน่นอนเลยค่ะ วันนี้หนูนางสาวเพชรวิการินรายงานจากโรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราชซอยเป็นกำลังใจแน่เด้อเด้อค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ซ้อมกันเสร็จแล้วเราไปทำงานที่เรารักกันดีกว่า นั่นก็คือ กินค่ะ Go!
เฮ้ยลืมกระเป๋าลืมกระเป๋าลืมกระเป๋า